ระบบ e Sign การลงนามออนไลน์หนังสือจอง เลือกโมดูลบันทึกการจองและอนุมัติ ระบุโครงการและกดสัญลักษณ์ค้นหา หลังจากนั้นกดสัญลักษณ์ดินสอเพื่อเข้าทำรายการลงนามออนไลน์ ตรวจสอบสถานะอนุมัติแล้วเท่านั้น ถึงเข้าลงนามออนไลน์ได้ กดปุ่มเซ็น จะแสดงหน้าต่างหนังสือจอง หลังจากลูกค้าอ่านรายละเอียดหนังสือจองครบถ้วนแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างกดปุ่มต่อไป สัญลักษณ์ปุ่มสีเขียว จากนั้นจะแสดงช่องเซ็นเอกสารออนไลน์ ช่องแรกเป็นชื่อผู้จองและกดเซ็น ระบบจะแสดงหน้าตรวจสอบข้อมูลเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะเตรียมส่ง OTP โดยระบบจะดึงข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของผู้จองมาตั้งต้นให้ และมีตัวเลือกให้ในกรณีที่ผู้จองเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ หลังจากระบุข้อมูลครบถ้วนแล้ว ดำเนินการกดปุ่มขอรหัส OTP กรอกรหัส OTP และกดยืนยัน OTP ระบบแสดงหน้าจอนโยบายความปลอดภัย หากอ่านทั้งหมดแล้ว กดติ๊กที่ช่อง I have read and accept policy แล้วกดปุ่มรับทราบ เพื่อไปที่หน้าจอแบบฟอร์มลายเซ็น ระบบแสดงหน้าจอแบบฟอร์มลายเซ็นให้ผู้จองได้เซ็น บนอุปกรณ์ที่ทางพนักงานขายจัดเตรียมไว้ให้ ปุ่มรีเซ็ตใช้ลบลายเซ็นเพื่อลงนามใหม่ หากเซ็นเรียบร้อยกดปุ่มเซ็น เพื่อกลับไปที่หน้าจอหลัก กรณีที่เซ็นครบทุกคนแล้ว จะแสดงปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลลงในระบบ หากต้องการเพิ่มพยานผู้จองใหม่ กดปุ่มต่อไป ช่องพยานผู้จอง กดปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงหน้าเพิ่มข้อมูลใหม่ ระบุข้อมูลพยานผู้จอง ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และกดบันทึก ระบบจะแสดงหน้าตรวจสอบข้อมูลเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะเตรียมส่ง OTP กดขอรหัส OTP กรอกรหัส OTP กดยืนยัน OTP ระบบแสดงหน้าจอนโยบายความปลอดภัย หากอ่านทั้งหมดแล้ว กดติ๊กที่ช่อง I have read and accept policy แล้วกดปุ่มรับทราบ เพื่อไปที่หน้าจอแบบฟอร์มลายเซ็น พยานผู้จองระบุลายเซ็น ปุ่มรีเซ็ตใช้ลบลายเซ็นเพื่อลงนามใหม่ หากเซ็นเรียบร้อยกดปุ่มเซ็น เพื่อกลับไปที่หน้าจอหลัก กดปุ่มบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูลลงในระบบ ระบบจะแสดงหนังสือจองที่มีการลงนามแล้ว หลังจากนั้นกดส่งเมล ระบบจะดึงข้อมูลเมลจากระบบ ERP มาตั้งต้นข้อมูลให้ หากพยานผู้จองต้องการเปลี่ยนแปลงก็สามารถแก้ไขข้อมูลในช่องได้เลย หลังจากนั้นกดปุ่มส่งเมล ระบบจะทำการส่งเมลไปหาผู้จอง พร้อมกับแนบเอกสารจองและใบเสร็จที่ล็อกด้วยรหัสไปให้ โดยท่านสามารถเปิดดูรายละเอียดได้ โดยคลิกไฟล์แนบและใส่รหัส 8 หลัก รหัสคือวันเดือนปีคศเกิดของท่าน ตัวอย่างเช่นถ้าท่านเกิดวันที่ 5 มกราคม 1970 รหัสของท่านคือ 05011970